ชยาสนากตาพุทธาเชตา วามรังสวาหานังจัตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิตา ไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หทาเยเมอนุ รุทโธสรีปุตโตทักจะทักขิเนโกนทัญโยปิทธิภาคสมิงโมคัลลาโนจาวมะเก ทิกิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุง วามัสสเก เกสโตปิทธิภาคัสสมิงสุริโย วปาพังโกนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปัคขโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตาวทาโกโสไมหังวัฒเนนจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตตริกามะมะเสสาสีตามหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชรันตาศิลาเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนาปุระโตอาสิทักขิเนมัตเตเมตตาสุตกังทชะคังปัชิโตอาสิวาเมอังคุริมาลกังคันธโมรปริตันจิอาตานาติกายะสุตตัง กัง อากาเสชทานังอาสิเสสากะปาการะสันทิตาชินา นานาวาระสังยุตตาสัตตปากระลังกตาวาตปิตตาทาสัญชาตาพหิรัตชัตตุปัทวา อเสสา วินยังยันตุวนันตชินาเตชะสาวสัตโต เมสกิจเจนาสทาสัมพุทธาปัญชเรชินาปัญชระมัจชัมหิวิหารันตังมหีตะเล สทาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุตโตสุราโคชินา นุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภา วะปาริโตจารามิชินะปัญช เรตี